สวัสดีครับอยู่ช่องทำรายชาแนลนะวันนี้ผมจะมาเล่นโมบายรีเกนนะครับผมรู้เลยเรียนแล้งนะครับผมแร้งนะ เป็นแคนนี่นะครับทุกคนอืมใช้เป็นอันนี้ละกัน เกมโนมายนี่เกนก็พัฒนาขึ้นมากแล้วนะครับทุกคนนะผมก็เล่นต่อท็อปเซิร์ฟนะครับผม You can always find your own path to becoming a hero. I would never back down. เป็นผู้เล่นอ,อาเอาชุกแรงยิงสูงนะคราะเกมทีนี้ไม่ทําอะไรผมได้มากนะครับผมเพราะเกมเกมโนวาเดียวกันผมเลยเล่นได้โหดขนาดนี้นะครับ Through science, Aerodisio aims to create a better future for all. ไม่เป็นไแล้วร <re ah ู้ผมนี่ก็ยัง70บ่เลยอ่ะูเซอร์มาใช้ดินเท่าไหร่วะเกมนี้อ่ะครับเดี๋ยวผมไปศึกษามานะตอนนี้ผมเอ้ยประมประมาณ เฟบเท่านี้ครับเกมมันเล่นได้นะเกมบอกเรื่องนี้นะครับผมเขไม่เียไม่ป็นไรครับเราคู่คืนได้ครับผมบันเจได้ตัวเองนะ ฝั่งเราได้คิวนะครับผมฝั่งเรา,าได้ไคิวหนึ่งฝั่งนัน้นตรงข้ามได้คนะิวห้าเดี๋ยวจะทําเมกาคิวให้ดูครับผมผมรอออนติเมทก่อนครับเกมโนบานี่เกมไม่ยากเลยครับผมเห็นไหมคิวที่สองมาแล้วคนระับผม มันจะเล่นยากหน่อยนะให้ดูเราไม่เต็มนะครับ Getting some training at Erudicio. Target lost. My shot always finds the target. My mom sacrificed her life for this city. I won't let anything happen to it. Don't under attack. The enemy has slain the turtle. <tickles> <tickles>

industry Pointing at the bad guys. Blessed shining star, show you the way. You have slain an enemy. Hey, not bad. you have been slain. เราจะเล้เปรียบฝั่งตรงข้ามค่อนข้างเยอะแล้วครับเพราะเราเป็นผู้เล่นระดับสูงนะ Oh, okay. man. Until you're as brilliant. i save someone this time Retreat. That was a spur of the moment decision. Now I know better. I'm stronger. <laughs> Is this made in Bullseye! An Ally has been slain. Aims to create a better future for ally. all. Yeah. Slay Lord. <laughs> you put up a good fight. The gun represents justice. Initial Initial a that once little girl oh, is gonna ball. save someone this time. kill that one little girl god like now la kub pa ใครชอบคลิปน,นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ต้องทำรายเดือด้วดนะครับขอบคุณครับ